สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องแม่ลูกสายลุยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ได้รับ pin Google AdSense ครั้งแรกนะคะ ยื่นขอไปกี่วันเหรอคะ ของเราใช้เวลาในการยื่นขอไปไม่นานนะคะ ทุกคนได้ อาทิตย์กว่าๆค่ะ เพราะว่าทางของเราทางเมลแจ้งมาให้ แจ้งเมลบอกว่าส่งมาวันที่ สิบสอง กันยานะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ กันยาค่ะ ก็ประมาณ แปด วันนะคะแทนแปดวันได้รับแล้วนะคะ ข้างในก็มันจะเป็นรหัสให้เรากรอกนะคะ รหัสกรอกนี่ค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้แล้วก็กรอกเข้าไปก็ ยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เลข บัญชีธนาคารรับเงินเรียบร้อยค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาการส่งพินช้าหรือว่าพินไม่ถึงนะคะ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าให้ใส่ชื่อที่เราใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ที่อยู่เป็นภาษาไทยนะคะ ทุกคนที่อยู่ต้องใส่ระบุให้ชัดเจนนะคะ บ้านเลขที่ถนนตำบลอำเภอจังหวัดนะคะ เราก็ใส่ให้ชัดเจนลงไปนะคะ ทุกคนมันจะ ได้รับเร็วนะคะ ก็สำหรับใครที่ได้รับช้ารอนานนะคะ ก็ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ยังไงก็ได้อยู่แล้ว เพราะว่าได้ยินข่าวเขาบอกว่าถ้าส่งขอรหัสพินไปเกินสามครั้ง แล้วก็ครั้งที่สี่ยื่นไปเขาจะให้ยื่นบัตรเลขที่บัตรประชาชนนี่แหละค่ะ ทุกคนก็สำหรับใครที่ ได้เร็วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อันนี้ช่องแม่ลูกสายลุยได้รับ แปดวันนะคะได้แล้วค่ะ เย้แล้ว คลิปต่อไปจะมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะคะว่ารายรับเดือนแรกของการทำ ยูทูป ได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ ไปละค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ เย้